สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ระหว่างทีมชาติไทยช้างศึก กับทีมชาติจีนนะครับในชุด
ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสาม
นานาชาติของเขานะฮะ กระแสข่าวต่างๆก็ออกมารู้สึกจะเป็นกระแสทางด้านจิตวิทยาเป็นส่วนใหญ่ครับ ทางโดยทางสื่อมวลชนของจีน ก็ได้ออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องอาการจะพิชิตชัยเหนือทีมชาติไทยด้วยตัวผู้เล่นโอนสัญชาติของเขานะฮะ เราเองก็รับฟังข่าวมาด้วย ความรู้สึกสำหรับผมเฉยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ผมมองเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับ ทีมชาติไทย ของเรานะครับช้างศึกของเราเนี่ย ช่วงนี้หน้าสงกรานต์นะครับฤดูสงกรานต์ร้อนระอุครับวันนี้สี่สิบสององศาครับ ร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงนะครับสาดน้ำก็สนุกสนานเลย ฝนยังไม่ตกครับเดือนมิถุนายนฝนเริ่มจะมาแล้วที่เราจะแข่งกับจีนแต่ตอนนี้ฝนยังไม่ไม่ตกแต่ว่า บรรดาผู้เล่นแนวรุกของทีมชาติไทยในที่อยู่ตามสโมสรต่างๆเนี่ย ร้องกระงมครับ ร้องกระงมเหมือน เหมือนกบเดือนหกนะฮะ <laughs> ดูแล้วดูแล้วนะครับผมบอกไว้เลยครับเจอจีนครั้งนี้เนี่ย ผมผมมีความหวังนะที่ที่เราจะเห็นเกมรุกของทีมชาติไทยและครั้งนี้ผมเชื่อว่าโค้ชมาซาดะอิชิหลังจากที่ทำผลงานดีมาตลอดในการเล่นเกมรับมาตลอดครั้งนี้เป็นนัดตัดสินโชคชะตาแล้วครับไปเสมอนี่ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ แต่ถ้าชนะได้ก็คือเข้ารอบไปเลย งานนี้นะครับการเล่นกับจีนนี่เท่าที่ผมมองดูแล้วเนี่ย เป็นการเล่นเพื่อจะเอาชนะเนี่ยจะเหมาะสมที่สุด ทีนี้ถ้าเรามาตัดตอนคุยกันเรื่องการเอาชนะจีนนะครับ อันนี้อันนี้เราพูดกันภายในของเรา ไม่ใช่การที่จะไปพูดเพื่อจะไป กดดันใดๆทั้งสิ้นส่วนโค้ชอิชิจะเล่นเกมแบบไหนเนี่ยผมให้เกียรติอยู่แล้วครับ เนี่ยเรามาพูดกันภายในว่าตอนนี้โอ้โหผู้เล่นแนวรุกเราแต่ละคนแต่ละคนนะข่าวข่าวมาแต่ละคนเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกบเดือนหกอะฮะ ดิ้นคุกคักคุกคักกันนะฮะ คือ พร้อมนะฮะพร้อมแล้วก็อยู่ในช่วง top form มันนั้นเลยครับ ไล่มาจากนิโคลัสมิเกลสันครับ จริงครับเป็นวิงแบ็ก อ่าวิงแบ็กคนนี้บุกทะลวงนะฮะไอ้ลูก assist ให้กับสุพนัทเหมือนตายิงเกาหลีที่บ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งอ่ะก็มาจากเขานี่แหละครับนิโคลัสมิเกลสัน ครั้งนี้นะครับ นิโคลัสมิเกลสันเนี่ย ลงแข่งขันกับเอ่อ โอ บี โอเดนเซ่ต้นสังกัดนะครับในเดนนิสซูเปอร์ลิกา ของเขานะครับที่ เดนมาร์กนะครับ เขาเขายิงประตูทีม วีบ็อกซ์ นะครับในการทำประตู อย่างสวยงามลูกยิงเขาเป็นการยิงมุมแคบคล้ายๆกันกับที่ลูกของซนฮังมินยิงเราที่ราชมังคลาเมื่อกี้เนี่ยฮะ คือคือรูรูที่ยิงอ่ะมันมันเล็กเท่ากับลูกฟุตบอลรอดได้แค่นั้นเอง โอ้โหแต่ว่านิโคลัสมิเกลสันเนี่ย สับไกลอย่างมั่นใจครับ นะฮะแทบจะไม่มีมุมยิงนะ ยิงมุมแคบมากแล้วเข้าประตูอย่างสวยงาม นี่ครับคือความมั่นใจของมิเคลสัน นิโก้ของเราเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงที่นิโก้เนี่ยโอ้โหเปล่งประกายมากครับทางด้านศักยภาพ ทางด้านการเล่นอย่างมีความมั่นอกมั่นใจมันมันเป็นผลดีต่อเกมรุกของเรามากนะครับ ผมเองก็อยากเห็น นิโก้เนี่ยทำประตูให้กับทีมชาติไทยเหมือนกัน อ่ายิงจีนจังๆสักลูกให้ผมดูผมก็จะดีใจมากเลยได้เฮเลยนะครับงานเนี้ย หันกลับมามองที่บ้านเราทีเนี้ย นะครับเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยของเมืองทองเนี่ย เขามีโอกาสได้ลงเล่นบ่อยๆครับ เพราะว่าเป็นตัวผู้เล่นที่อิชิคุ้นเคยนะครับเป็น ตัวผู้เล่นที่อิชิไว้วางใจ เจริญศักดิ์ช่วงนี้เนี่ยโอ้โห top form เหมือนกันครับ ยิงเป็นว่าเล่น นะฮะแล้วยิงอย่างยังมีความมั่นใจ ผมเคยพูดนะครับทางบอลของเจริญศักดิ์นี่ดีนะ เพียงแต่ว่าผมพูดเมื่อคลิปก่อนว่า เจริญศักดิ์เนี่ยจะต้องดุดันขึ้นหน่อยเล่นเวทอีกนิดนึงนะครับ passion นะได้แล้วความเร็วการเข้าใจเกมของอิชินะได้ทุกอย่างครับเจริญศักดิ์มีอนาคตแน่นอนเขาเขาเล่นดีมากในลีกแต่พอมาเจอเกมระดับเอเชียหรือระดับเกาหลีหรือทีมใหญ่ๆเนี่ยเจริญศักดิ์จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแรงปะทะ เกี่ยวกับเรื่องการครอบครองบอล แล้วก็การคือลักษณะเจริญศักดิ์เนี่ยเป็นปีกจอมเลื้อยจอมลุยอยู่แล้วครับ มีโอกาสยิงได้ยิงเลยแต่พอไปเจอทีมระดับเอเชียแล้วเจริญศักดิ์เนี่ยจะจะไปเจอกำแพงนิดนึง แต่ตอนนี้ครับเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยไม่ว่าจะเจอบุรีรัมย์เจอทีมใหญ่ในไทยลีกเนี่ยเขายิงฮะ เขายิงครับแล้วแล้วทีมในไทยลีกเราเนี่ยก็ล้วนแต่มีผู้เล่นต่างชาติตัวใหญ่เหมือนกันตอนนี้เจริญศักดิ์พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่าโอเคเขามีความมั่นใจขึ้นเยอะ เขาเป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยและเป็นดาวรุ่งอย่างแท้จริงครับในทีมชาติไทยชุดนี้ จับตามองให้ดีครับ นิโก้เจริญศักดิ์เนี่ยช่วงนี้กำลัง top form เลย แล้วก็รวมทั้งนะครับผู้เล่นที่สนับสนุนเกมบุก นะครับในแดนมิดฟิลด์อย่างธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับหรือเจ้ากันเนี่ย ของเมืองทองยูไนเต็ดเหมือนกันนะ เขาเขาเล่นเกมโอ้โหคลาสบอลเนี่ยผมไม่อยากจะพูดเลยมันเป็นคลาสบอลของระดับยุโรประดับเอเชียอย่าพูดถึงเลยครับ กันเนี่ยสามารถเล่นเล่นได้ในระดับที่สูงมากในการจ่ายบอลอย่างแม่นยำจังหวะทิศทางมาหมดเลยตอนเนี้ย คือที่ผมมองก็คือทั้งกันทั้งเจริญศักดิ์เนี่ยมีความมั่นใจในการเล่น ทำให้ผลงานของเมืองทองยูไนเต็ดช่วงนี้ดีมากครับในการแข่งขัน แล้วก็รวมทั้งนะครับทางการท่าเรือของเราเนี่ยตอนนี้นะครับ ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยศูนย์หน้าทีมชาติไทย แต่ก่อนนี่ลงเป็นตัวสำรองนะแต่พอมาอยู่การท่าเรือออกจากแคมป์มาแล้วเนี่ยโอ้โหยิงระเบิดเลยครับ เขาเป็นตัว super sub อย่างแท้จริงก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยลงมาในครึ่งหลังหรือลงมาเพื่อจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยเขาจะทำได้เสมอ โอกาสพลาดเขาน้อยแต่โอกาสในการลงสนามกับอิชิยังมีน้อยอยู่ครับ ผมคิดว่าถ้าธีรศักดิ์รักษาฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะ เขาจะได้มีโอกาสทำฟอร์มต่อหน้าอิชิในฟุตบอลที่จะถึงนี้คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ที่กำลังจะระเบิดขึ้นที่กาตาร์ในวันที่สิบหกเนี่ย รับรองครับถ้าธีรศักดิ์สร้างผลงานได้ดีเขาต้องกลับมาติดทีมชาติ มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติแน่เพราะว่าเขาเคยติดมาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับอิชิอาจจะมีโอกาสที่จะดึงธีรศักดิ์เข้ามาเสริม นะครับร่วมกับสุพนัทนะครับรวมทั้ง พี่มุ้ยของเราครับธีรศิลป์แดงดาพี่ใหญ่ของ บี จี ปทุมเนี่ย ก็เล่นในคลาสบอลที่ลงมาเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องทุกทีครับ มุ้ยก็มาดีเหมือนกัน ทุกตัวนะครับในผู้เล่นของเราเนี่ยล้วนอยู่ในขาขึ้นทั้งสิ้นนะ อันนี้ผมพูดไล่มาตั้งแต่นิโคลัสนิโก้เจริญศักดิ์วงศกรแล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรธีรศักดิ์เผยพิมายมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นในเกมเกมรุกของเรานะครับแล้วก็อยู่ในแดนมิดฟิลด์เกมรุกทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้ที่ผมผมมองแล้วฮะว่าการเจอจีนครั้งนี้เราต้องไปไปแบบบุกไปแบบรุกด้วย ประสิทธิภาพของนักเตะเราตอนนี้กำลังอยู่ในขาขึ้นเลย กำลัง top form พูดง่ายๆครับ รวมทั้งมีความหวังที่ลุ้นเล็กๆนะที่เราจะได้นักเตะคลาสระดับโลกมาอีกคนหนึ่ง ในการแข่งขันชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ผมคิดว่าการเตะของเอเรวันกาดิเย่เนี่ยจากโอลิมปิกลียงเนี่ย ในลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ย ที่กำลังจะ ปรากฏผลงานขึ้นในการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่จะถึงนี้เนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย โดยโค้ชมาซาอิชิจะไปตามดูอย่างใกล้ชิดเนี่ย กาดิเย่เนี่ยถ้าเกิดว่าโอกาสดีๆนะถ้าเกิดสามารถคุยกับน้องเขาได้แล้วสามารถ เคลียร์ปัญหาประเด็นอะไรบางอย่างและดูผลงานว่าน้องเขาทำได้ขนาดไหนใน ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้มาเสริมทัพเนี่ย ผมคิดว่าคือจริงฮะเป็นนักเตะตัวใหม่อายุน้อยจริงฮะแต่รูปร่างเขาสูงใหญ่เขาเล่นบอลคลาสเอเชีย คลาสระดับโลกแล้วบอลบอลระดับยุโรปแบบนี้นะคลาสแบบนี้เนี่ยลงสนามสามารถเล่นได้เลยครับเพราะว่าเขาจะเล่นเหมือนกับนิโคสัน นะครับนิโคลัสมิโคสัน เขาจะเล่นเหมือนกันนะฮะกับพี่เจ เล่นเหมือนกันกับเจ้ากันธนวัฒน์ ไอ คิว บอลของนักเตะเหล่านี้อยู่ในระดับเดียวกันครับ มันจะเหมือนกับทีมชาติเกาหลีที่ซูเปอร์สตาร์เขาลงเครื่องมาเนี่ยเขามาเจอกันวันสองวันเขาเล่นกันเลย คือเขารู้กันคือคือทางบอลแล้ว ไอ คิว บอลเขาเสมอกัน อย่างเอราวันกานิเย่เนี่ย หลายคนก็บอกว่า น้องเขารอติดทีม ชาติฝรั่งเศสอยู่เขาคงไม่ไม่เล่นทีมชาติไทยไม่แน่นะครับ ไม่แน่ฮะ รอดูฝีมือของมาดามแป้งแล้วกัน ถ้าอิชิได้เอ่ยปากว่าอยากจะได้ตัวนี้ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย นายกของเราทำได้มาเยอะแล้วครับ อะไรที่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ย ต้องมอบให้มาดามแป้งเลย อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยมาดามแป้งไม่เกี่ยงครับ เต็มที่เต็มร้อยและทำสำเร็จด้วย นะครับทำสำเร็จมาเยอะแล้ว กาดิเย่เนี่ย นะครับถ้ามีโอกาส สร้างผลงานที่ดีที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ไปชื่นชมน้องเขาเกินไปเพราะว่า สำนักข่าวหลายสำนักนะไม่ใช่ผมคนเดียว จากการเห็นการฝึกซ้อมของเขาก่อนจะเดินทางไปกาตาร์เนี่ยก็รู้เลยว่าครับว่าคลาสบอลเขาระดับไหน แล้วดูเทปการแข่งขันเขานะฮะที่เล่นอยู่กับโอลิมปิกลียงอ่ะ นะครับที่ฝรั่งเศสน่ะ ก็รู้วิธีการเล่นของเขาแล้วว่ามันเป็นสไตล์บุกตะลุย แล้วก็ทางบอลคล้ายๆกับเจ้านิโก้อะ นิโคลัสมิโคสันของเราอะ โอ้โห ถ้าได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ สนับสนุนการบุกแล้วได้กันธนวัฒน์ลงมาอีกคนหนึ่งเนี่ยมาคู่กับเจเนี่ย นะครับแล้วเอามุ้ยธีรศิลป์แดงดา นะครับเอราวันแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นตัว super sub นะครับเอาใครก็ได้ครับมายืน super sub เราเยอะเหลือเกินครับแม้กระทั่งสุพนัทเหมือนตาตอนนี้ก็กลายเป็น super sub ไปแล้วตัวยืนจริงๆอ่ะ ก็มีสุภชัยใจเด็ดแค่นั้นฮะ ถ้าเกิดว่าอิชิเนี่ยเพิ่ม เพิ่มโฟกัสทางด้านเกมรุกมากขึ้นเนี่ยตัวผู้เล่นเหล่านี้อยู่ในระหว่าง top form ทั้งสิ้นครับ ผมต้องบอกว่าฝนยังไม่ตกยังไม่ถึงเดือนหกเลยกบร้องแล้วครับ กบร้องแล้วงมเลยครับแนวรุกของเราเนี่ยอยากเจอจีนเหลือเกินครับ <laughs> อยากเจอลูกครึ่งเหลือเกินนะของเขาเอาไม่ใช่ลูกครึ่งสิครับ แปลงสัญชาติทั้งนั้นครับ ลูกครึ่งทางด้านบรรพบุรุษก็ไม่รู้สายไหนระดับไหนผมก็ไม่รู้นะคำว่าบรรพบุรุษพูดยากนะ ถ้าแบบนี้ถ้าเกิดว่า กันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรอาจจะเล่นให้มองโกก็ได้นะ โดยอ้างเชื้อสายมาจากเจงคิสข่านเนี่ย ตั้งแต่สมัยนู่นแหละว่า หรือว่านักเตะไทยคนใดคนหนึ่งที่ฝีเท้าดีๆนะครับไปเล่นให้กับ ทีมชาติมองโกก็ได้บอกว่าเชื้อสายของ เจงกิสข่านไปเล่นให้จีนว่าเชื้อสายของกุบไลข่านอย่างนั้นนะตั้งแต่สมัยนู่นแหละครับกองทัพของมองโกยกลงมาตีพม่าแล้วพอดีคุณแม่เอาพยพข้ามแม่น้ำสารวินมา มาอยู่ประมาณร้อยกว่าปีแล้วมีเชื้อสายมาจากทางมองโกถ้าพูดถึงบรรพบุรุษมันก็พูดยากครับ ตั้งแต่นู่นแหละครับ ตั้งแต่ ยุคไหนล่ะฮะยุคมนุษย์เกิดขึ้นมาเนี่ย ครับ มันมันมีบรรพบุรุษเดียวกันทั้งนั้นแหละฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเข้ามาเส้นนั้นแล้วจากคำสบประมาทต่างๆนานาซึ่งสื่อมวลชนจีน ได้พูดออกมาเกี่ยวกับทีมชาติของเราก็ล้วนแล้วแต่เป็น อาการพูดในลักษณะที่เขามีความมั่นใจเหรอครับเขาต้องสร้างความมั่นใจแล้วก็เขาใช้จิตวิทยาในการข่มเรา แต่อย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว นะครับใครจะมาสายมูใครจะมาสายอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกครับกีฬาคือกีฬาครับฟุตบอลไทยคือฟุตบอลยุคใหม่แล้ววิธีการเล่นของเราเนี่ยแล้วยิ่งอย่างอย่างยิ่งเราเป็นทีมสุภาพบุรุษ นะครับผมคิดว่าคนดีไปที่ไหนก็สามารถปราบได้หมดเลยฮะ โอกาสที่ไทยจะไปชนะจีนมีแน่นอนครับ ตอนนี้ ผมเฝ้าดูนะฮะการแข่งขันอีกสามวันข้างหน้าเนี่ยที่ไทยเจออิรัก ผมจะรอดูฟอร์มธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็เอราวัณกาดิเย่ครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่สำหรับตัวเด่นๆในทีมชาติชุดนี้ก็มีอีกหลายตัวนะครับ แต่โอกาสที่จะขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยยังไม่มีผมยังไม่พูดถึงเพราะว่าตอนนี้ที่ผมโฟกัสอยู่คือทีมชาติชุดใหญ่ ส่วนทีม ยู ยี่สิบสาม ผมก็แอบลุ้นที่เขาได้ไปโอลิมปิกและสร้างผลงานที่ดีให้กับชิงแชมป์เอเชีย นะครับแต่แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดในปีนี้ของสมาคมฟุตบอลและวงการฟุตบอลไทยจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่การไปฟุตซอลโลกของทีมฟุตซอลทีมชาติ มันไม่ใช่การไปโอลิมปิกของทีม ยู ยี่สิบสาม แต่มันคือการเข้าบอลเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่อเมริกาให้ได้ของทีมชาติไทยมากกว่า ตัวนี้จะเป็นน้ำเป็นเนื้อครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไปโอลิมปิก จะเพิ่มนะครับประสบการณ์และเพิ่มความแข็งแกร่งในการสร้างทีมเยาวชนที่แข็งแกร่งขึ้นมาสนับสนุนทีมชาติไทยในยุคต่อไป แต่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยถ้าได้เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเนี่ย มันจะทำให้ระดับฟุตบอลไทยยกขึ้นอย่างผิดหูผิดตา สื่อมวลชนทั่วโลกเนี่ยจะให้การสนใจสปอนเซอร์จะหลั่งไหลเข้า สิ่งดีๆที่เป็นมงคลมันจะมาร้อยแปดทิศเลยครับเข้ามาหาทีมชาติไทย เราจะได้เห็นกันนะฮะถ้าเกิดเราทำได้และทีมชาติไทยเราเนี่ย ถ้านะครับเราสามารถทำได้ด้วยความตั้งใจ นะครับมี ความตั้งใจและเราโชคดีได้เข้าไปรอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจริงๆนะ ถ้าเราทำได้นะครับ เราจะไปอย่างสง่างามที่สุด นะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยครับเราไม่ได้มีนอกเกมเราไม่ได้โอนตัวต่างสัญชาติมาเล่น เราเล่นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะฮะเราเป็นการเล่นที่แบบสุภาพบุรุษนักกีฬาครับทีมชาติไทยเราสง่างามมากและการไปเล่นกับจีนครั้งนี้เนี่ย ครั้งนี้ผมหวังจะเห็นการบุกนะฮะ หวังหวังจะเห็นการบุกและทำประตูจีนเพราะว่าเราไปครั้งนี้เราต้องการไปเพื่อชนะ นะครับผมคิดว่าอิชินะ อาจจะจัดเกมบุกให้เราเห็นก็ได้และการจัดเกมบุกจัดอย่างไรล่ะครับมันก็ต้องมีตัวผู้เล่นอย่างที่ผมกล่าวมาในต้นคลิปนี่แหละว่าอยู่กำลังในช่วง top form ที่ผมเล่าให้ฟังว่าโอ้โหกำลังยิงกันระเบิดเลย ฟอร์มทางด้านมิดฟิลด์เขายอดเยี่ยมนะครับลงมาเป็น super sub ก็ทำประตูได้ นี่นี่คือลักษณะเรากำลังเรากำลัง peak อยู่หลายๆตัวเลยครับในผู้เล่นที่มีโอกาสนะที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือแคนดิเดตติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งสิ้น มีโอกาสทั้งสิ้น มันอยู่ที่ฟอร์มฟอร์มล่าสุดก่อนที่จะแข่งขันกับจีนว่าอิชิจะเลือกหรือไม่อันนี้อันนี้ต้องยกให้เป็นอ่า เรื่องส่วนตัวของอิชิเลยนะครับต้องให้เกียรติโค้ช อ่าเขาหรือเขาจะไม่เลือกสักคนเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับถือว่าให้ให้เกียรติ อ่ามาซาดาอิชิอยู่แล้วในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติไทย อย่างไรก็ส่งกำลังใจครับ ครั้งนี้นะฮะจะให้ได้ใจแฟนบอลไทยจริงๆเนี่ยต้องบุกไปถล่มเอาชนะจีนให้ได้นะครับที่เซินหยางเนี่ยวันที่หกมิถุนายนเนี่ยอย่างไรต้องปราบจีนให้ได้ เสมอเนี่ยก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมอยากให้ชนะเลยแต่การชนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สิครับเพราะว่าผู้ผู้เล่นในมิดฟิลด์เกมบุกของเราแล้วก็แนวรุกกองหน้าศูนย์หน้าของเราแต่ละตัวแต่ละตัวตอนเนี้ย กำลังอยู่ในระหว่าง top form และไม่ต้องไปกลัวครับผู้เล่นโดนสัญชาติ นะครับผู้เล่นแนวรุกของเราไม่ว่าจะเป็นนิโก้ไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร หรือแม้กระทั่งเจ นะครับแล้วก็ไอ้สุภชัยใจเด็ด ก็ล้วนแล้วแต่เคยผ่านเกมระดับเอเชียมาทั้งสิ้น นะครับสุประโชคสารชาติเงี้ยหลายๆตัวก็ค้าแข่งอยู่ในในลีกระดับสูง ในลีกยุโรปก็มีเราไม่กลัวต่างชาติหรอกครับ มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วที่จะ สื่อมวลชนของจีนจะมายกเรื่องการตัวต่างชาติมาขู่เรา ในไทยลีกเราก็ตัวต่างชาติเยอะครับไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่มีฝรั่งครับ มันไม่ใช่ไม่มีครับเต็มลีกไทยลีกไปหมดเนี่ย เผลอๆบางตัวเล่นดีกว่าลีก ตัวต่างชาติเราเล่นดีกว่าลีกจีนด้วยซ้ำไป นักเตะไทยเราปะทะมาหมดแล้วล่ะครับ ไม่ตัวนี้ไม่เป็นประเด็นครับมันอยู่ที่แผนการเล่นแล้วก็กำลังใจการเชียร์อย่างสม่ำเสมอนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันที่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามนะครับซึ่งมีธีรศักดิ์เผยพิมายและเอราวัณกานิเย่เนี่ยลงสนามด้วยเนี่ย จะพบกับทีมชาติอิรักครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ดูฟอร์มของนักเตะเรา ซึ่งมีโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ ว่าจะเป็นยังไงมั่งลุ้นช่วยน้องๆเราครับให้สามารถเข้าไปลึกๆเข้าไปโอลิมปิกได้ยิ่งดีสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในการไปโอลิมปิกของทีมชาติไทย จะน่าชื่นใจมากถ้าเราไปโอลิมปิกได้นะครับ แต่การไปโอลิมปิกมันก็เป็นการสร้างเสริม นะครับความแข็งแกร่งให้ทีมชาติไทยแต่สิ่งที่มันจะมาช่วยวงการฟุตบอลเราได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดคือการเข้ารอบฟุตบอลโลกครับผมย้ำตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่มีผ่อนนะ ต้องกราบขออภัยนะผมจะเน้นเรื่องช้างศึกชุดใหญ่ไปตลอด ในระหว่างการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดก็คือคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับ